อะ เอ้ยสำหรับเพลงนี้นะครับเด็กน้อยของท่านอาจารย์ไม้ร่มนะครับก็มาวิเคราะห์พร้อมกันนะครับก่อนอื่นทุกคนไปฟังโน้ตตัวนี้บนกีต้าร์ก่อนฮะ โน้ตตัวนี้นะครับผมพยายามตั้งสายตามอาจารย์ไม้ร่มนะครับก็ได้โน้ตตัวนี้มาครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอาจารย์เนี่ยจะไม่ได้ตั้งสายเป็นจูน E ตรงมาตรฐานนะครับหรือว่า drop E flat ครึ่งเสียงเป๊ะนะครับคือไม่ได้ตั้งสายตามค่าปกติของ tuner ครับที่เป็น 440 นะครับถ้าฟังให้เข้าใจง่ายก็คือ drop ครึ่งเสียงแล้วมันจะต่ำไปอีกนะครับถ้าดูตาม tuner ที่ผมตั้งเนี่ยมันก็เกือบ-50นะครับก็ได้โน้ตตัวนี้มา ปกติถ้า G sharp เนี่ยจะเป็นตัวนี้ เห็นไหมมันจะต่ำกว่าทีนี้ไปดูโน้ตตัวนี้ที่อาจารย์ร้องฮะ ทุกคนจะเห็นว่าอาจารย์เนี่ยร้องค่อนข้างตรงโน้ต C sharp เลยนะฮะ คือโน้ตตัวนี้นะ ซึ่งเป็น C sharp ที่จูนตรงมาตรฐาน 440 นะครับเป็นร้องคำนี้ฮะ เอ้ยนะครับคำนี้ เอ้ยเนี่ยมันค่อนข้างตรงเลยนะครับไปฟังอีกรอบ เห็นไหม เอ้ยค่อนข้างตรงนะครับทีนี้ทุกคนมาวิเคราะห์พร้อมกันนะครับต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนแบบหูเก่งขั้นเทพหูดีขั้นเทพนะทุกคนจะเห็นว่าโน้ตสาย5เนี่ยที่อาจารย์เล่นเนี่ย โน้ตเนี่ยนะครับแล้วก็สไตล์อาจารย์เทคนิคก็คือการสะบัดนิ้วนะครับไม่จับ pick นะ โน้ตตัวเนี้ยกับโน้ตตัวเนี้ย ถ้าเราเล่นพร้อมกัน ทุกคนเห็นไหมว่ามันมีการกัดของเสียงนะครับ คือมันไม่ใช่คู่ประสานตาม harmony เป๊ะๆครับทุกคนลองฟัง แล้วก็ลองดู2โน้ตนี้ที่อาจารย์เล่นกับอาจารย์ร้อง อันนี้คือเพลงเดียวกันในคลิปเดียวกันนะครับ เนี่ยผมพยายามวิเคราะห์ว่ามันเป็นการประสานเสียง harmony ในรูปแบบไหนเพราะว่าถ้าเราตั้ง drop ครึ่งเสียงเป๊ะมันจะเป็น G sharp แล้วถ้าประสานกับเสียงร้องเป็น C sharp อันเนี้ยมันประสานตรงเป๊ะ ถูกไหมมันสามารถบอกได้เลยว่าอาจจะเป็นประสานคู่ 4 ก็ได้หรือเป็นคู่ 5 perfect ก็ได้นะครับถ้าเราสลับโน้ตกันนะระหว่าง G sharp กับ C sharp นะครับหรือว่ามันอาจจะเป็นตัว harmony ของ key A major ก็ได้เป็นประสานตัวคู่ 3 major นะครับแล้วก็เป็นประสานตัว major 7 อย่างนี้ก็ได้ นะครับซึ่งมันคิดได้หลายแบบแต่ทีเนี้ยพอท่านอาจารย์เนี่ยลดสายเนี่ย drop ต่ำเข้าไปอีกนะครับต่ำกว่าครึ่งเสียงไปอีกนะครับแต่ยังไม่ถึง1 semitone นะ semitone นี่คือครึ่งเสียงนะครับเพราะว่าถ้าถึงอีก1 semitone เนี่ยจะเป็นโน้ต G แต่ทีเนี้ยมันอยู่ระหว่างกลางนะครับระหว่าง G ไปถึง G sharp เนี่ยมันอยู่แถวๆเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นโน้ตตัวนี้นะครับทุกคนลองวิเคราะห์ดูนะครับการประสานโน้ตตัวนี้นะครับเอ้ยเอ้ย นะครับโอเคคลิปนี้ก็มาวิเคราะห์กันสั้นๆในเพลงเด็กน้อยของท่านอาจารย์ไม้ร่มครับ